ข้าวสารราคาแพง ส่วนข้าวเปลือกสวนทางราคาตกต่ำ ผู้บริโภคซื้อข้าวสารในราคากิโลกรัมละ 37 ถึง 38 บาทต่อกิโลกรัม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พ้อกันวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2568 แนวโน้มราคาข้าวมื้อนี้พี่น้อง ราคาข้าวสารค่อนข้างจะแพงพี่น้อง ข้าวเก่าปี 66/67 พี่น้อง ข้าวหอมมะลิ 100% ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 37 บาท 50 ตังค์ ถึง 38 บาท 50 สตางค์ ส่วนข้าวใหม่ ข้าวหอมมะลิ 100% ปี 67/68 ข้าวใหม่พี่น้อง กิโลกรัมละ 28 บาทถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม นี่ราคาข้าวสาร ส่วนราคาข้าวเปลือกเจ้านาปัง ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 67/68 ประจำวันที่ 3 มีนาคม 2567 ว่าราคามีเป็นจั่งใดพี่น้อง มาเริ่มต้นที่ข้าวเจ้านาปัง ข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง มื้อนี้กรุงเทพมหานครราคาคงที่ 7,000 ถึง 7,400 บาท กาญจนบุรีกะราคายังคือเก่าพี่น้อง 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน ฉะเชิงเทรามื้อนี้ราคาคงที่ที่ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน ชัยนาทมื้อนี้คงที่ที่ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน นครนายกกะราคาคือเก่าพี่น้อง 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน นนทบุรีมื้อนี้ 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน นี่เป็นข้าวเจ้านาปัง ข้าวเกี่ยวสดเด้อพี่น้อง นครปฐมมื้อนี้ราคาปรับลดอยู่ที่ 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน ปทุมธานีราคาคงที่ 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน เพชรบุรีก็ราคาคงที่ 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน ลพบุรีมื้อนี้ราคา 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน ราคายังคงที่พี่น้อง มาต่อที่สิงห์บุรีมื้อนี้ 7,000 ถึง 7,400 บาท ราคาคือเก่าพี่น้อง สุพรรณบุรีมื้อนี้ราคา 7,100 ถึง 7,500 บาท ราคายังคงที่ อยุธยามื้อนี้ 7,000 ถึง 7,400 บาท ราคาคงที่ ราชบุรีราคา 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน ราคาคือเก่าพี่น้อง กำแพงเพชรราคาคงที่ 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน พิจิตรมื้อนี้ 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตัน ราคายังคือเก่าพี่น้อง นครสวรรค์มื้อนี้ 7,100 ถึง 7,500 บาทต่อตัน ราคายังคงที่ พิษณุโลกมื้อนี้ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน เพชรบูรณ์ราคา 6,800 ถึง 7,200 บาทต่อตัน อุตรดิตถ์มื้อนี้ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน ราคายังคงที่ ส่วนนครศรีธรรมราชราคาคงที่ 6,900 ถึง 7,300 บาทต่อตัน นี่เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปัง ข้าวเกี่ยวสด ข้อมูลได้มาจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทยพี่น้อง มาต่อกันแบบยาวๆเลยพี่น้อง มื้อนี้ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวใหม่ปี 67/68 ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% ราคาแนวโน้มคงที่จากวันศุกร์ที่แล้วพี่น้อง บุรีรัมย์ 15,400 ถึง 15,800 บาทต่อตัน นครราชสีมา 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ร้อยเอ็ดกะราคาคือเก่าพี่น้อง 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ขอนแก่นมื้อนี้ 15,100 ถึง 16,000 บาทต่อตัน ยโสธร 15,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน อุดรธานีมื้อนี้ราคา 15,000 ถึง 15,500 บาทต่อตัน อุบลราชธานีราคาคงที่ 16,000 บาทต่อตัน ส่วนศรีสะเกษ 15,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน สุรินทร์มื้อนี้ราคาคงที่ 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อตัน นี่เป็นราคากลางข้าวหอมมะลิปี 67/68 พี่น้อง มาต่อที่ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคายังนิ่งคือเก่าพี่น้อง กรุงเทพราคาอยู่ 11,900 บาทต่อตัน ชัยนาท 12,000 ถึง 12,500 บาทต่อตัน สิงห์บุรีมื้อนี้ราคา 12,400 บาทต่อตัน ส่วนข้าวเหนียว ข้าวเปลือกเหนียว กข 6 ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% ขอนแก่นราคาคงที่ 12,900 ถึง 13,600 บาทต่อตัน อุดรธานี 13,000 ถึง 13,300 บาทต่อตันพี่น้อง นี่ก็เป็นราคาข้าวเปลือกเหนียว กข 6 ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% พี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างจะร้อนพี่น้อง ที่ร้อนกว่าอากาศก็คือราคาข้าวพี่น้อง ค่อนข้างจะตกต่ำ ช่วงนี้ก็ผลผลิตข้าวเจ้านาปังกะ ออกสู่ตลาดหลายพี่น้อง ราคากะเฉลี่ยอยู่ที่ราคากลางกะต่ำสุด 6,800 สูงสุดอยู่ 7,600 บาทต่อตัน กะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรที่เพาะปลูกข้าวเจ้านาปรัง เกษตรกรชาวไร่ชาวนาสู่ผู้สู่คน ช่วงนี้รัฐบาลเพิ่นกะให้พี่น้องเกษตรกรที่เพาะปลูกข้าวเจ้านาปรังลงทะเบียนเกษตรกร เพื่อรับเงินซ่อยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 10 ไร่ แต่พี่น้องเกษตรกรอยากได้ราคาข้าวที่มันสูงกว่านี้พี่น้อง บ่แม่นว่าซ่อยเหลือแค่ 10 ไร่ กะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คน สู้ๆ พี่น้อง กะเป็นกำลังใจให้ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ